Transformers Rise of the Beasts คือผลงานที่ต้องเรียกได้ว่ายกระดับจากยุคไมเคิลเบย์ขึ้นมาได้ ผมใช้คำนี้แล้วกัน แต่ว่าถามว่ามาถึงจุดที่เป็นหนังดีหรือยังเนี่ย ก็ต้องบอกกับทุกคนว่ายังอีกห่างไกลครับ มันห่างไกลจากหนังอย่าง Bumblebee ด้วย Bumblebee คือหนังที่ไปเน้นอารมณ์ความรู้สึกเน้นผูกพัน มีฉากแอคชั่นมอบให้แต่ท้ายที่สุดแล้ว มันคือความสัมพันธ์ของมนุษย์คนหนึ่งที่มีต่อเอเลี่ยนตัวนั้น มันแทบจะเป็นหนัง อี ที อยู่แล้ว แต่ Rise of the Beast คือการกลับไปเป็นหนัง Transformer ในยุค Michael Bay ที่เขาพอจะใส่อะไรใหม่ๆเข้ามาได้บ้าง เช่น การที่ทำให้ Transformer ที่เราเจอหลายๆตัว Optimus Prime หรือแม้แต่ตั้งตัวใหม่ที่ชื่อเจ้า Mirage เนี่ย ดูเป็นมนุษย์มากยิ่งขึ้น อาจจะฟังดูแปลกๆว่าเออมึงยังไงนะดูมีความเป็นมนุษย์มากยิ่งขึ้น แต่ว่ามันมีบุคลิก มีลักษณะ มีมีสิ่งที่เรียกได้ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตอะมันไม่ใช่แค่ก้อน ซี จี ที่โอโตบอทพวกเราลุยแล้วก็วิ่งสู้กันปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังหรือแบบพลทหารหนึ่งที่ไม่ได้มีบุคลิก ไม่ได้มีวิธีคิด ไม่ได้มีดราม่าอะไรเป็นของตัวเอง แต่ณวันนี้ภาคนี้เขาทำให้ตัวละครเหล่านี้ เริ่มมีดราม่าเริ่มมีความรู้สึก เริ่มมีความเป็นแบบเฮ้ยตัวละครนี้มันมันมันมากกว่าแค่เป็นแค่นักรบทหาร มันมีอะไรที่เป็น layer ซ้อนเข้ามาอยู่ เขาพยายามจะใส่เรื่องราวของมนุษย์ให้มันมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ให้มันมีมากกว่าเป็นแค่ คนที่อยู่ๆมาติดอยู่ในติดอยู่ในสงครามระหว่างอยู่ๆดีๆ ไปซื้อรถมาแล้วได้รถมันมีอะไรมากกว่านั้น ตัวละครมีวิธีคิด มีมุมมอง มีสิ่งที่อยากจะทำมีเป้าหมายของตัวเองที่บางทีแล้วก็ตรงกับพวก Transformer Optimus Prime บางทีก็ไม่ตรง มันเป็นความน่าตื่นเต้นใหม่ที่เขาใส่เลือกเข้าไปในหนัง ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเจ๋ง อันเนี้ยได้ อันเนี้ยแปลกใหม่และเพิ่มมาจากไมเคิลเบย์แต่ที่เหลือทั้งหมดไม่ทำงานสำหรับผมเลย การดำเนินเรื่องต่างๆเนี่ยมันเต็มไปด้วยการยิงมุกจากตัวละครที่เจ้ามิราจเนี่ยมันก็คอยยิงมุกนู่นนั่นนี่ให้คนดูได้ขำขันสนุกสนานไป แต่ว่าการดำเนินเรื่องโดยรวมแล้วมันดูจะไม่สามารถทำให้เราลุ้นระทึกใด ๆ ได้เลย ฉากแอคชั่นที่เกิดขึ้นก็ยังเหมือนเดิมครับ ดูเป็นปึ้งปังปึ้งปังเป็นมุมกล้องแบบที่เน้นพวก Transformer เป็นตัว แล้วก็แบบว่าให้ยิงสู้กันไปยิงกันไปยิงกันมาโดยที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไรเลย ก็ยิงกันไปเรื่อยๆ ฟันกันไปเรื่อยๆ มันขาดหายของความรู้สึกเจ็บ ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าโอ้โหสิ่งนี้มันแบบตัวละครนี้มันต้องเจ็บมากๆไงเลย ตัวละครโดนยิงก็โดนยิงปุ้งโดนยิงไปก็โดนยิง มันไม่มีความรู้สึกว่าความหนักของการต่อสู้ความ บางอย่างของการต่อสู้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหสิ่งนี้มันแบบมันรุนแรงมากๆเลยนะเป็นความช็อกมากๆเลยระหว่างทางเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ยิงกันไปบางตัวโดนยิงอ่ะเดี๋ยวเจ็บมากเจ็บน้อยคือมันคือมันดูไม่ออกเลยอ่ะมันกลายเป็นว่าเหมือนก็ก็สู้กันไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีจุดมุ่งหมายอ่ะตัวนี้อยากจะตายเมื่อไหร่ก็ตายอ่ะตัวนี้เดี๋ยวสู้เก่งเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวสู้ไม่เก่งอ่ะเมื่อกี้มึงแพ้เขาอยู่อ่ะตอนนี้ทำไมมึงชนะเขาแล้วคือมันไม่มีเหตุผลมันก็สู้กันไปเรื่อยๆมันมีฉากแบบผมรู้ว่าถ้าคุณดูในตัวอย่างก็จะเห็นฉากที่เป็นกองทัพวิ่งใส่กันก็อ่าวิ่งใส่กันสู้กันนู่นนั่นนี่ก็ก็มีครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องถามคุณว่าคุณ enjoy กับแอคชั่นแนว Michael Bay ไหมอะแอคชั่นแนวนั้นเคลื่อนกล้องแบบนั้นวิธีคิดแบบนั้นอะคุณ enjoy กับ Michael Bay แบบนั้นไหมถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยคุณ enjoy คุณต้องการเข้าไปดูหนังเพื่อดูหุ่นยนต์สู้กันแค่นั้นคุณไม่ต้องการอะไรอีกผมก็รู้สึกว่า Transformers Rise of Beasts ก็อาจจะให้คุณในสิ่งที่คุณต้องการได้มันมีช่วงเวลาที่เห็นตัวละครสู้กันซึ่งมันก็คงเจริญหูเจริญตาถ้านั่นคือสิ่งที่คุณต้องการแต่ผมซึ่งไม่ใช่เป็นคนที่ชอบแอคชั่นแนว Michael Bay ขนาดนั้นพอดูก็รู้สึกได้ว่ามันมันช่างน่าเบื่อมันช่างดูก้อน ซี จี ตีกันแล้วมันไม่มีความรู้สึกอะไรใดๆเลยอ่ะแม้ว่าช่วงท้ายของหนังอ่ะหนังจะมีความคิดสร้างสรรค์ในระดับที่ผมรู้สึกว่าอยากจะลุกขึ้นตบมือให้ในความคิดสร้างสรรค์ว่าเออมึงกล้าจะทำอะไรใหม่ๆในแฟรนไชส์นี้นะซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้บ่อยๆในฐานะของของของงานสร้างอ่ะผมมีความรู้สึกว่าโอ้โหคุณกล้าทำแบบนี้นั้นแต่สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นการสร้างสรรค์ที่ด้วยจังหวะด้วยอะไรหลายต่อหลายอย่างด้วยโทนของหนังพอมันเกิดขึ้นผมดันรู้สึกว่ามันมันยากที่จะยอมรับและผมรู้สึกว่ามันดูตลกมากกว่าดูเท่ผมจะไม่บอกว่ามันคืออะไรนะแต่ผมยอผมนับถือในความกล้าหาญที่ทำแต่ผมรู้สึกว่าวิธีการที่ทำหรือการนำเสนอมันยังไม่ทำงานเท่าที่ควรมีหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องที่มันค่อนข้างที่ตลกเนื่องจาก position หรือว่าไซส์ของตัว Transformer กับมนุษย์อ่ะมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนมันเหมือนมดกับคนน่ะมันเหมือนสิ่งมีชีวิตที่ตัวเท่าฝ่ามือกับเราอ่ะเวลาที่ตัวละครพูดคุยกันน่ะหรือเวลาที่ตัวละครต้องดราม่ามันไม่สามารถจะทำได้เลยมันดูตลกไปทุกอย่างแล้วดูมันแบบมันเรารู้สึกเหมือนว่าเขาเขา treat treat ตัวละคร Transformer เหมือนมนุษย์คนหนึ่งแต่เวลาที่เราเห็นว่าไซส์ของมันมันใหญ่เหมือนแบบเวลาที่แบบเราวิ่งมาแล้วอยู่ๆมันโผล่มาข้างๆเราอ่ะเราจะรู้สึกว่ามันมันแปลกๆเราจะรู้สึกว่ามันไม่ไม่ควรจะอยู่ตรงนี้แล้วตลอดเวลาเราก็รู้สึกว่าตะขิดตะขวงของไซส์เวลาที่มึงพูดคุยกันเวลาที่มึงมองหน้ากันเรารู้สึกว่าเหมือนเหมือนตัวละครพวกนี้มันไม่ได้คุยกันจริงๆอ่ะเรารู้เราไม่เชื่อในการมีอยู่ของมันอ่ะเพราะว่าด้วยไซส์ของมันที่มันต่างกันเกินไปมันก็ทำร้ายหนังเข้าไปอีกอ่ะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องผมก็เลยผมก็เลย appreciate ในในสิ่งใหม่สิ่งดราม่าในสิ่งที่เขาทำได้แต่ภาพรวมของหนังแล้วผมรู้สึกว่ามันดีกว่า Michael Bay มันนิดนึงเท่านั้นเองแล้วก็ยังห่างไกลจากเวอร์ชันของ Bumblebee อยู่มากโข อะไรที่เป็นจุดบกพร่องของเวอร์ชัน Michael Bay ก็ยังคงมีอยู่ อะไรที่ที่เป็นจุดเด่นของเวอร์ชัน Michael Bay ก็ยังคงมีอยู่ เขาก็มีอะไรบางอย่างที่เขาใส่เข้ามาใหม่ด้วย เพียงแต่ผมก็ไม่รู้ว่าสำหรับสำหรับคนที่ชอบ Michael Bay มันจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องแย่นะ แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าสิ่งที่เขาใส่ใหม่ มันก็โอเค แต่ว่าอย่างที่บอกมันไม่ได้ดึงดูดมากมายเพียงพอที่ทำให้ผมรู้สึกว่าชอบหนังเรื่องนี้มากขึ้น เพราะว่าภาพรวมของหนังอ่ะมัน มันเต็มไปด้วยสิ่งที่ผมรู้สึกว่าทุกๆอย่างเกิดขึ้นง่ายเกินไป ความซับซ้อนตัวละครมันน้อยเกินไป แล้วบางครั้งเราก็แทบจะไม่เข้าใจว่าทำไมตัวละครมันถึงได้เลือกตัดสินใจแบบนี้ หรือเรารู้สึกว่าสถานการณ์มัน มันไม่ได้พยายามที่จะทำให้เรารู้สึกว่า เดินหน้ามากกว่าเราหนึ่งก้าวอะเรารู้สึกว่าบททุกอย่างมันรู้สึกว่า มันมันไปตามสูตรซะจนเรารู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ หรือเราคาดหวังให้มันมีอะไรมากกว่านี้ แต่ว่ามันไม่มีเลย เออ มันก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ผมเลิกดู Transformer นะ เพราะมันให้อะไรแต่แบบเนี้ย ซึ่ง มันไม่ได้มอบในสิ่งที่เรารู้สึกได้ว่าเราต้องการจากมัน แล้วผมก็เลยหยุดดูไป แล้วกลับมาดูอีกครั้ง เพราะว่า คิดว่ามีผู้กำกับคนใหม่แล้วมันจะดีขึ้น แต่ว่ามันก็ดีขึ้น แต่ว่ามัน มันยังไม่มากพอทำให้ผมรู้สึกว่าผมตื่นเต้นกับแฟรนไชส์นี้อีกครั้ง ในฐานะของคนที่ดู Beast Wars มาในช่วงเด็กๆ ก็ต้องบอกกับทุกคนนะว่ามันก็ มันก็ มันก็มีอะไรให้เราเห็นในสิ่งที่เราอยากจะเห็นครับ แต่ว่า ในเชิงความเป็น Beast Wars ในเชิงของความที่แบบตัวละครมีความเท่ ตัวละครมีความอะไรพวกนี้ ผมก็ผมก็ยังรู้สึกว่า มันยังทำไม่ได้ มันเรื่องนี้มันมี Transformer ที่ทำงานอยู่แค่สองตัวที่เหลือก็เป็นแบบตัวประกอบก็ก็แก๊กแก๊กวิ่งไปวิ่งมา แล้วก็พวก Beast Wars ก็เป็นเป็นอะไรแบบนั้น คือเป็นตัวประกอบก็ก็แก๊กแก๊กวิ่งไปวิ่งมา ไม่ได้มีความหมายในเชิงอารมณ์หรือในเชิงดราม่าตัวละครมากเท่าไหร่นักนะครับ ซึ่งบางตัวมันมีไงก็เลยต้องหยิบอดหยิบไม่ได้ อดหยิบมาเปรียบเทียบไม่ได้ว่าเหมือนเป็นตัวประกอบตัวสมทบที่แทบจะไม่มีความหมายอะไรเลย อาจจะถูกหยิบมาเปลี่ยนเป็น Transformer ตัวอื่นก็ได้นะ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับสำหรับ Transformer ภาคนี้ ย้ำอีกครั้ง ถ้าคุณชอบ Transformer ของ Michael Bay ผมคิดว่าคุณจะชอบหนังเรื่องนี้ได้ไม่ยาก ถ้าคุณชอบ Bumblebee ผมเชื่อว่าคุณน่าจะผิดหวัง แต่ถ้าใครเป็นคนที่แบบ อยากจะคิดถึง Transformer แล้วมันดีกว่าเดิมนิดนึงอะแบบมาดีกว่า Michael Bay นิดนึงก็ก็ก็น่าจะพอตอบโจทย์อะไรพวกนี้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้อดีข้อเสียแทบจะเรียกได้ว่าเหมือนกันเลยนะครับ กับเวอร์ชันของ Michael Bay